อัยการสูงสุดเตรียมตั้งกรรมการสอบพนักงานอัยการ 3 คนที่คสช.มีคำสั่งย้ายใน 30 วัน แต่ต้องรอการชี้มูลเหตุความผิดจากสอตช.ก่อน ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันคำสั่งโยกย้ายไม่มีความผิดพลาด พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตช.ระบุว่าคำสั่งโยกย้ายข้าราชการฉบับล่าสุดเป็นไปตามขั้นตอนซึ่งบางคนไม่ได้ทำผิดเรื่องทุจริตแต่มีปัญหาการทำงานตามนโยบายการที่ไม่ลงรายละเอียดก็เพราะต้องการให้เกียรติเราไปฟังเสียงพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายากันค่ะ
ก็พยายามไม่พยายามที่จะลงในรายละเอียด ใน คำสั่งจนมากเกินไป มันก็จะพูดถึงเรื่อง ประเด็นของการ รับผิดชอบต่อหน้าที่เป็นหลักใช่ไหมฮะ แต่ว่าประเด็นเรื่องอะไรนั้นน่ะขอให้เป็นเรื่องของผู้ตรวจกับผู้ที่สงสัยคำชี้แจงกับหน่วยต้นสังกัดมาคุยกัน ในพื้นที่ที่เราไม่ใช่พื้นที่สื่อนะต้องให้เกียรติเขาด้วยผมพูดเสมอว่าต้องให้เกียรติคนที่มีรายชื่อ เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องของการไปปลักปล้ำไปอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ มันยังไม่ถึงตรงนั้นแต่ยืนยันว่าหลักฐานเขามีมันก็กึ่งๆไม่ใช่เรื่องทุจริตโดยตรงเป็นเรื่องของนโยบาย ที่จะต้อง อะไร จัดปฏิบัติหน้าที่นะเป็นนโยบายที่เราต้องทำให้สังคมทำเรื่องของ ความไม่เรียบร้อยที่มันมีประเด็นอยู่เหมือนกัน
ขณะที่นายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงว่าทางสำนักงานอัยการสูงสุดได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนพนักงานอัยการ 3 คนที่ถูกสั่งย้ายคือนายวาทิตสุวรรณยิ่งรองอัยการจังหวัดนาทวีนายมาโนชรามสิทธิ์รองอัยการจังหวัดนาทวีและนายนันทวุฒิอุตสาหตันรองอัยการจังหวัดสมุทรสาครส่วนที่มีข่าวว่าอัยการสูงสุดตรวจพบว่าข้าราชการไม่มีความผิดและเตรียมขอยื่นเพิกถอนคำสั่งนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงขณะนี้สำนักงานอัยการสูงสุดยังไม่ได้รับแจ้งมูลเหตุการสั่งย้ายสอตช.จึงยังไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งนี้เมื่อได้รับข้อมูลจากสอตช.แล้วก็จะเร่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันแต่เบื้องต้นอัยการทั้ง 3 คนที่เข้ามารายงานตัวยืนยันว่าตัวเองไม่ผิดค่ะ